แอดมิน FC แอดมินทั้งทุกผู้ทุกคน
สวัสดีค่ะ
ทั้งไกลทั้งไกลเด้อครับ ขอกราบขมาคารวะทุกผู้ทุกคนครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นจังไดครับ
พ่อ มื้อนี้มาตามโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายก็ตัวเก่าเด้อ
ตัวใดตัวเก่า
วัด
เลขฝันบ่พ่อหรือเลขคำนวณ
เลขคำนวณนี่ละ
ยังเป็นตัวเดิมมันบ่พอ
ครับเลขคำนวณนี่ละตัวเก่านี่ละซุ่มเก่านี่ละ
ตัวใดล่ะพ่อ เว้าให้ FC ฟังนำแหน่
มาย้ำครับว่า
ก็มีอัน ตัวเน้นมันก็คือ993เนาะ
มีวิ่งบ่พ่อ
นี่ครับวิ่งสามร่องเก้า
วิ่งสามร่องเก้ามีจักคู่จักหาง
มีหกมีเกียรหางบอกงวดนี้
ทาง
วิ่งสามร่องเก้า
จับคู่พ่อ
จับคู่สองตัว เน้นไปที่93กับ26เด้อ
93 26
ครับเป็นเฉพาะตัวเน้นเด้อนะมี เน้นในสองตัว
ครับ
แต่ว่า ซุ่มอื่นก็มี25
มี25
04
04
15
15
63
63
92
92มีเจ็ดคู่บ่พ่อ
ครับมีเจ็ดคู่เจ็ดชุดครับ
สามตัวมีบ่ครับ
สามตัว
สามตัว
อันสามตัวก็ว่ามัน926ตัวหนึ่งแม่นบ่ ที่จดไปแล้ว
เด้926
บ่น้ำหมูเพิ่นมีบ่สนดอก ได้จดไว้บ่สุดก่อน
มันบ่ได้เอามานำอันเก่าพอ
บ่ได้เอามานำให้พ่อ
หัวกะมาครั้งแรกเด้อพ่อบ่ฮู้จักนำเอาที่พ่อมีตอนนี้รถ
ว่าก็
เอามื้อนี้ล่ะพ่อ
ครับโค้งสุดท้ายมื้อนี้ณวันนี้ครับพ่อ
โค้งสุดท้ายแล้ว
เอาโค้งสุดท้าย
ครับ
โค้งสุดท้ายก็ให้เท่านี้ละสั่น
มี
ตัวใดสามตัวมีจักคู่จักหางพ่อ
สามตัวก็มี
926
เอา393 393กับ926พ่อ
393 393 926
นี่ตัว1940นั่นเด้
940บอกตัวหนึ่ง
มันสิลืมดิ <coughs> จดไปแล้วเที่ยวก่อน
มีสามคู่บ่
ครับตามตัวมีสอบตามหาง
ตัวนิ่นมีตัวใดก็พ่อ ตัวนิ่น ตัวนิ่นจ้า
เฉพาะตัวนี้ก็คือ93กับ26
สามตัวมีบ่พ่อ
สามตัวก็393ครับ
พ่อขจรมีฝันมีหยังเพิ่มเติมบ่จ้า
เฮ้ยฝันกับย่านมันตัว
บ่มั่นใจฝัน
เว้าสู่ฟังแหน่พ่อ
อันแนวเฮาอัน
ครับ
แนวเฮาทายไปแล้วเนาะ บัดยามมื้อคืนมานอนฝัน ฝันแล้วว่า โอ้ยเลขออกแล้วออก40แล้วว่าซั่น
ฝัน
ความฝันน่ะ เขาเว้ากันว่ามันออกแล้วออก40ว่าซั่นเอ้า โตก็เลยว่าเอากูคือซื้อ04ซั่นดอกว่ากูคือซื้อ904มันคือเพิ่งออก40ว่านะ แต่ว่าย่านอยู่เด้
บ่
ย่านแบบไรพ่อ
อย่านมันออก
เอา
เอา
<laughs> ย่ายห้วยย่ายย่าน
มันมีอยู่พ่ออยู่ในนี่
มันก็เข้ากันกับคำนวณอยู่บ่
มันมีอยู่
ครับมันก็เข้ากับคำนวณอยู่ทางย่านมันกลับนะ
แม่นบ่พ่อ
ให้บอกพี่น้องไปกลับไว้พร้อมเลยพ่อ
เอา พี่น้องเพิ่นก็ลงทุน
0440
ไปกลับอยู่แล้วเนาะพ่อ
คันได้ยินได้ฟังแล้วก็ กลับเอาเด้อพ่อแม่พี่น้องก็ได้ความฝันเขาวางซั่นล่ะ
ไปกลับด้วย ไปกลับทุกตัวเนาะพ่อ
สามตัวก็940ซะแหม
ครับ
งวดที่ผ่านมา ของพ่อขจรเขายุ่นบ่ค่ะ
เข้า26เอาเข้า27ครับ
เขา27เต็มเต็ม
ครับ
เป็นเลขสูตรคือกันบ่พ่อ
ครับเลขสูตรเลขคำนวณคือกัน
รอบนี้เป็นไงพ่อความมั่นใจ
ความมั่นใจคิดว่าสิทั้งบนทั้งล่างแล้วงวด
โอ
ทั้งบนทั้ง้ล่าง
ครับ
ความมั่นใจเกินร้อยตัวสั่น
ขันมา93ก็ต้อง26พร้อม
ค่ะ
อืม
ถ้ามา93ก็ต้อง26พร้อม
มั่นใจตัวได้พ่อ
มั่นใจ93กับ26
326
มันมาบนล่างที่พ่อ
ครับ ขันมันมาย่านมันสิมาบนล่าง
ไม่ย่านเห็นมาเลย
มาโลดมาโลด
ตัวใดก็พ่อมันสิมาบ่หั้น
ล่างนี่ยังล่างนี่ส่วนมากมันสิมา93เด้
93
แต่ว่าบนที่ขึ้น26
บนจะขึ้น26เด้อพี่น้อง ไปกลับบนล่างจ้ะ
เบิ่งในเด้อตัวอัน ตัวเฮาออกไปจุดก่อนวัน626นี่อยู่
อันนี้เป็นชุดโค้งสุดท้ายเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อ่า
ออกมืออื่นนี่เอาเงินมืออื่นนี่แหละครับ
เอาย้ำตัวเลขให้เนี่ยพ่อมีตัวใดแน่จ้า
ครับตัวเน้นกับ93เด้อครับ26พ่อแม่พี่น้องทั้งไกลทั้งไกลก็ได้ FC แอดมินทุกผู้ทุกคน
ตัวว่าเน้นพ่อมีบ่
ตัวว่าเน้นกับ25แล้วก็15 04 63แล้วก็92ครับ
สามตัว
สามตัวก็คือ926กับ39เอ้ย393ครับกับ904 94เอ้ย904ครับ
ค่ะ วันที่ 1 กุมภาพันธ์นี่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
1 กุมภาพันธ์ 69 จ้าแนวทางพ่อ
เฉพาะวันที่1 กุมภาพันธ์
ความมั่นใจร้ายปานใดก็พ่อ
ขจร
60
ห่วยคือบ่เอาเต็มร้อยพ่อ
เต็มร้อยเพิ่น
บ่
เอาพอดีบ่60 พ่อ
เอาพอดีแม่นบ่
ขันซ้ำนี่นี่
<laughs> ตอนนี้มันก็เขาคุงวด
ตำตึงเลยบ่พ่อขันซ้ำนี่
ครับ คันซ้ำนี่มันต่ำตึงโลด
น่าตำตึงรถดีพี่น้อง ตำตึงมาจากงวดแล้วพ่อ
5-6 งวดแล้วดิ
โอ
โอ้ย
้
งวดนี้ต่ำบ่พ่องวดนี้
ต่ำแท้ละทั้งบนทั้งล่างละงวด
เก่าอ่า โค้งสุดท้ายพ่อขจร
มั่นใจได้ปานใดก็พ่องวดนี้
60% ครับ
60%
บ่ให้หลาย
เปอร์เซ็นต์
บ่ให้หลายบ่พ่อ
ให้ซ้ำนั่นคันให้หลายมันสิเพิ่นหนี
ตัวมักตัวชอบของพ่อตัวใดก็ครับ
มา93กับ26
93กับ26งวดที่ผ่านมาเขา7227บ่พ่อ
ครับเข้า2772
ครับ นี่เป็นแนวทางของพ่อขจรเนาะ สามตัวตัวมักตัวใดก็พ่อ
สามตัวตัวมากก็คือจัง393กับ926
ครับเอา พี่น้องก็พิจารณาเบิ่งเนาะพ่อเนาะ
ครับ
นี่เป็นแนวทาง ครับขอบคุณพ่อหลายๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณและสวัสดีคร
ครับขอบคุณ
แนวทางพ่อ
ับ
นะครับทุกผู้ทุกคนที่ติด
ขจรจ้า